ครับวันนี้เรามาอยู่กับข้อสอบทีเด็ดนะครับ ปี 2563 ข้อ 11 ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะครับ โดยโจทย์บอกว่านำกระดาษรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีด้านยาวด้านละ6เซนติเมตร2แผ่นมาวางซ้อนกัน โดยให้มุมของกระดาษแผ่นหนึ่งอยู่ที่จุดตัดของเส้นทแยงมุมของกระดาษอีกแผ่นหนึ่ง จงหาว่าพื้นที่ของส่วนที่ทับซ้อนกันเท่ากับกี่ตารางเซนติเมตร ซึ่งข้อนี้เราจะใช้ความรู้เรื่องความเท่ากันทุกประการนะครับ ประยุกต์ในการแก้โจทย์ปัญหาข้อนี้ ขั้นแรก เราต้องวาดรูปตามโจทย์ก่อน นำกระดาษรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีด้านยาวด้านละ6เซนติเมตร กระดาษรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ยาวด้านละ6เซนติเมตร ครับ แล้วก็ จะให้รูปสี่เหลี่ยมนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยม A B C D นะครับ แล้วก็เขาบอกว่าให้นำมาวางซ้อนกัน โดยให้มุมของกระดาษแผ่นหนึ่งอยู่ที่จุดตัดของเส้นทแยงมุมของกระดาษอีกแผ่นหนึ่ง นำมาวางซ้อนกัน นี่รูปอีกรูปหนึ่งที่เหมือนกัน โดยให้กระดาษแผ่นหนึ่งอยู่ที่จุดตัด เราก็จะ ขีดเส้นทแยงมุมนะครับ ทีนี้เรานำไปวางซ้อนกัน นี่ รูปจะออกมาประมาณนี้นะครับ โดยให้มุมอยู่ที่จุดตัดของเส้นทแยงมุม แล้วเขา ถามว่าจงหาว่าพื้นที่ที่ซ้อนทับกันเท่ากับกี่ตารางเซนติเมตร พื้นที่ที่ซ้อนทับกันจะเป็นบริเวณนี้ครับ ครับ โดยข้อนี้เราใช้ความรู้เรื่องความเท่ากันนะครับ เราก็จะ พยายาม ที่จะทำให้สามเหลี่ยมรูปนี้ เท่ากับสามเหลี่ยมรูปนี้ ซึ่งเราก็จะพิสูจน์ดูว่า เท่ากันจริงไหมนะครับ โดย ขั้นแรก ขั้นแรกนะครับ มุม อุ้ยลืมเขียนจุดครับ A B C D E F G H I J จะตามนี้นะครับ แล้วเราก็จะได้ว่ามุม ECI คือมุมตรงนี้นะครับ ECI จะมีขนาดเท่ากับ 45 องศา 45 องศา เพราะว่าเส้น BC แบ่งครึ่งนะครับ มุม 90 องศา ตรงนี้คือ 45 แล้วเราก็จะได้ว่ามุม EDJ เท่ากับ 45 องศาเหมือนกัน จะได้ว่ามุม ECI มีขนาดเท่ากับมุม EDJ นะครับ ซึ่งเท่ากับ 45 องศา และมุม CEI มุม CEI นะครับ คือมุมนี้ CEI จะมีขนาดเท่ากับ 90 องศา ลบด้วยมุม IED ซึ่งจะเท่ากับมุม DEJ ครับ ก็คือจากตรงนี้นะครับ มุม CEI ก็คือ 90 องศา ตรงนี้คือมุม 90 ลบด้วย IED ก็เหลือมุมนี้ ซึ่งจะเท่ากับมุมนี้ครับ เราก็จะได้ว่า สามเหลี่ยมของ CIE จะมีค่าเท่ากันนะครับกับพื้นที่ของสามเหลี่ยม EDJ เนื่องจากมุมด้านมุมที่เหมือนกัน แล้วเรารู้ได้ไงว่าด้านเหมือนกัน เราหาแค่มุมเหมือนกันเมื่อกี้ ด้านเหมือนกันก็คือด้านนี้ครับ CE จะเท่ากับ DE เพราะว่าเป็นเส้นทแยงมุมที่ว่าเป็นครึ่งหนึ่งเหมือนกัน ดังนั้นนะครับ พื้นที่ของสี่เหลี่ยม พื้นที่ของสี่เหลี่ยม JEID จะเท่ากับ JEID จะเท่ากับพื้นที่ของสามเหลี่ยม IED บวกด้วยสามเหลี่ยมพื้นที่นะครับ EDJ ซึ่งสามเหลี่ยม EDJ นะครับ มีค่าเท่ากับสามเหลี่ยม CIE ก็คือ CIE ตรงนี้นะครับ ก็จะได้ว่า พื้นที่สามเหลี่ยมของ IED บวกด้วยพื้นที่สามเหลี่ยมของ CIE ครับ ซึ่งเราจะได้ว่า สามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ บวกด้วยพื้นที่ของตรงนี้ก็จะเป็นรูปใหญ่นะครับ คือรูปนี้ ซึ่งเท่ากับเศษ1ส่วน4ของเศษ1ส่วน4ของพื้นที่สี่เหลี่ยม ABCD นะครับ และสี่เหลี่ยม ABCD มีขนาดคือ6คูณ6จะได้ว่าพื้นที่ที่ต้องการหานะครับ จะเท่ากับ อันนี้เอา2เหลือ3แล้วก็2ตัดเหลือ3นะครับ เป็น 9 ตารางเซนติเมตร ขอบคุณครับ